นี่กำลังจะมีลูกกำลังจะออกลูก
สวรส
ออกดอกแล้วก็เป็นลูกแล้ว เก็บขายไปเป็นร้อยกว่าลูกแล้ว
สวรสเหรอครับ
100 500แล้ว จากบวมจนหายอยู่
อ๋อเป็น
ไขข้อไงไขข้ออักเสบ
ไขข้อ เป็นไขข้ออักเสบเดินลำบากยกลำบาก
เดินลำบากนี่หายแล้วนี่
ครับ มะพร้าวน้ำหอม กำลังเพาะเองนะครับ มีปลูกอะไรบ้างครับอ่ะ
ปลูกมี ต้นมะพร้าว
อ๋อ
แล้วก็นางหวานต้นนางหวาน
ครับ
กระเจียวครับเดี๋ยวเข้าต้นในเดินเข้าไปเรื่อยๆจะเห็นต้นกระเจียว
ครับ อันนี้กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้ประมาณ5 ไร่ไปยันนู่น
อ๋อ
แถบเฉพาะแถบถนนเนี่ยนะแถบนี้ไม่เกี่ยว
ครับ
แถบนี้ก็ตีไปนู่นก็ประมาณ10 ไร่ครับ
โอ้น้ำเยอะเนาะต้นท่วมต้นมะพร้าวเลยครับ
เลี้ยงปลาด้วยครับ
อ๋อนี่เลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมครับ
ครับปลาใหญ่แล้ว ปลาดับ 2-3 โล
เลี้ยงปลาอะไรครับตรงนี้
ปลาสวายปลานิลปลาบึก
อ๋อ
ตะเพียนแล้วก็ปลาในครับ
อันนี้ต้นมะพร้าวเนาะ มะพร้าวอะไรครับนี่
เอาน้ำหอมเอาแบบข้าวเตี้ย
อ๋อมะพร้าวน้ำหอม ทางเข้าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ฝั่งนี้ก็เป็นตะไคร้
เดี๋ยวมาอีกเที่ยวจะ ทำเป็นถนนนั่นแหละ
เป็นอุโมงค์เหรอครับ
ไม่ ทำเป็นอุโมงค์มีอยู่ทางนู้นเขาก็สวนองุ่นเหมือนกัน
ครับ อันนี้ต้นมอน
ต้นมอนครับ
ต้น มอน ข้างๆจะเป็นต้นมอน
เก็บหมดแล้วเก็บส่งขายก็
อันนี้ต้นแคผักดอกแคใช่ไหมครับ โอ้สวยงามมากเลย
เดี๋ยวมาใหม่จะไม่งามคุ้มอยู่
ครับ อันนี้ก็เป็นที่นา ตาอะไรครับ
ที่นาครับ
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ถึงรั้วนู้นเลยใช่ไหม
ไปถึงรั้วนู่นไม่ใช่ไงแค่นี้
อ๋อ
ไปยันนู่น
โอ้สวยจัง
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกระเจียวข้างในเขาจะติด หวาน
อ๋อปลูกผักหวานด้วยเหรอ
ปลูกผักหวานด้วย กระเจี๊ยบผักหวาน
ครับ
ดอกกระเจียว
โอ้ดอกแคสวย อันนี้ได้เก็บดอกยังครับ
เก็บแล้วครับเก็บส่งขายแล้ว
อ๋ออันนี้ต้นอะไรครับ
นี่ต้น เรียกอะไร ลืมชื่อ
กินได้ไหมครับ
กินไม่ได้หรอกครับ
อ๋อเป็น
แต่ดอกมันสวย นี่ก็เหมือนกัน
โอ้ดอกสวย ต้นซากุระหรือเปล่า
ซากุระเขาเรียกซากุระเมืองไทย
อ๋อฝั่งนี้ก็เป็นปลูกอะไรบ้างครับ
นู่นก็ใช่ครับ
อันนี้เลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมครับ
เลี้ยงครับเลี้ยง
อ๋อ
อันนี้ปลาเล็กยังเล็กอยู่นี่จะปล่อยยาวมันใหญ่แล้ว
แต่อันนี้เดินไม่ได้นะหน่อย
ได้
ไม่พังนี่ครับ
นี่มันเดินแถวนี้ เดินไป หาตามไปทาย
ชึบชึบ เฮ้ยเฮ้ย
ออกมา
<laughs>
นี่ก็พวกถั่ว กินได้อะ ปลูกของกินเนี่ย
อ๋อ ครับ
ของกินแบบขายอ่ะ เดิน
อันนี้เลี้ยงปลาอะไรครับ
ไอ้นี่ปลาตะเพียนปลานิล ปลาสวาย
ปลาตะเพียนปลานิลปลาสวาย
ครับตรงนี้หลายบ่อนะเข้าไปในนู่นตรงเห็นเขียวๆ
อ๋อมีอีกเหรอครับ
ครับนั่นแหละตรงนั้นจะเป็นดอกแคปลูก
โอ้ สวยเลยตรงนั้นก็ปลูกไผ่
ครับ ไผ่จะเก็บขายมั่งแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่เก็บขายแล้วเหรอครับต้นแค่นี้
ครับผม
โอ้
หน่อมัน
มันออกหน่อเร็วจังเลย
ออกหน่อ ปลูกมานานแล้ว
ต้นแค่นี้ออกหน่อเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้ไผ่อะไรครับ
เรียกไผ่ตรงไผ่ไม่ก็ไผ่อ่ะ
อ๋อ
ไผ่เล็กอ่ะ
อันนี้ออกแล้วเหรอครับต้นนี้
ออกแล้วครับออกแล้วผมจะปล่อยมันเลยให้มันแทงหน่อ
อืม นี่ครับไผ่ตรง
ครับ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
ไป
หมดงาน
ชึบชึบ ครับพี่น้องมาพาชมสวนเกษตรนะครับหลังเลิกงาน พาชมสวนเกษตร เป็นอุโมงค์ถั่วครับ
แปลงเด็กขึ้นข้างบน สวนองุ่น
อ๋อเป็นสวนองุ่นนะครับ
ครับผม
อ๋อนี่เตรียมทำเป็นสวนองุ่น
เดินทาง
เป็นคานองุ่น
เป็น อุโมงค์ ต้องเอาหินคลุกลง
โอ้
พวกของกินพวกตะไคร้พวกอะไร
อยู่กับธรรมชาติมี ครับมีแต่ของกิน
นี่แล้วเขามาถามอยู่เขามาถามผมเนี่ยแบบ มียาไอ้นี่ไหมแบบเป็นแบบไขข้อเสื่อมไขข้ออะไรเนี่ยผมก็บอกแก
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
มีครับ ก็กินอยู่ทุกวัน
เป็นต้นอะไรครับ
ก็มีไอ้ ต้นไอ้ เตยเขาเรียกใบเตยใบเตยกับตะไคร้เนี่ย
อ๋อ
ใบเตยสัก3 ใบ แล้วตะไคร้สัก4-5 ต้น ทุบทุบทุบแล้วก็ต้มกินน้ำมันดีดีที่สุดเลยแก้ไขข้อ
ไขข้อเข่าเสื่อมนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใบเตยกับ
เนี่ยเปิด
ตะไคร้ ต้มนานไหมครับ
ต้ม15 นาทีครับ
อ๋อ
เนี่ยดูนี่ก่อนก็ได้ เนี่ยดูอันนี้ก่อน
โอ้อันนี้เป็นต้นแค
ต้นแคครับผมจะปลูก ผักหวาน
ครับ
ปลูกผักหวานประมาณ1 ศอก อยู่ใต้ต้นแค ปลูกใต้ต้นแค
อ๋อปลูกผักหวานไว้ใต้ต้นแคใช่ไหมครับ ต้นแค เก็บขายทุกวันเลยเหรอครับดอกแค
ทุกวันครับ
ส่งตลาดเหรอครับ
ส่งตลาด
โอ้ได้ ขายโลเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่ง ไม่ขายเป็นถุงถุงละ20 บาท
อ๋อ
นี่ก็ปลาเหมือนกัน
วันหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งก็100 กว่าบาทตอนนี้
อืม
นี่ก็ไอ้ดอกอันนั้นงามอยู่ต้นนู้นซื้อมาแผ่น ดอกไอ้เขาเรียก
อืม
อะไรก็ไม่รู้
อันนี้เลี้ยงอะไรครับตัวปลาอะไรครับ
ปลาครับ อันนี้คือ ปลาสวยงามต่อไปจะทำกระต๊อบอยู่กลางน้ำ กลางบ่อเลย
อ๋อ ครับ
แต่ฝรั่งเข้ามาดูบ่อยแล้วที่นี่
อ๋อ
นู่นเดินอ้อมมานู่น ถ้าไม่มีต้นแคปลูกมันก็ไม่ขึ้น
ครับ
มันก็โดนแดดมันจะตาย
โอ้อันนี้เป็นพื้นที่กว้างมากเลย
ครับ
เป็น10 ไร่เลย
ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้า
ครับ
ไม่ตัด
นี่ครับต้นมะพร้าว
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง ถึงนู่นเลยเหรอครับ
ครับถึงนู่น
โอ้
ทำเฉพาะแค่นี้ก่อน
ครับ
แล้วต่อไปถนนมันจะออกช่องนี้ช่องนู้นออกไปนู่นเลย
อ๋ออันนี้อยู่ใกล้อยู่กลางเมืองเลยนะครับดู
มันเป็นที่เขาหมด ครับผม
อันนี้ต้นอะไรครับนี่
อันนี้ต้น
อ๋อมะขะไอ
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่รู้ อะไรต้นอะไร
มะตูมมะตูมหรือเปล่า
ดอกมัน ไม่ใช่ครับดอกมันสวย
อ๋อ
ดอกมันงามมากเลยหอมเลยทันที
กินได้ไหมครับนี่
อันนี้ กินได้
ไอที่เขากินกับลาบหรือเปล่าครับ
นั่นแหละ
อืม
แล้วนู่นก็ใส่พวกส้มปลาเหมือนกัน ต้นแบบนี้
ครับ โอ้
แต่กล้วยทางนู้นมาเก็บขายไปประมาณ8 เครือเลยนั่นกล้วยเตี้ย
อ๋อ เอากล้วยเตี้ยเดี๋ยวไปดูกล้วยเตี้ยนะครับ
กล้วยเตี้ยต้นนิดเดียวเอง
อันนี้อะไรครับนี่
อันนี้ใบที่เขาใส่ต้มปลา นั่นก็ออกลูกแล้วแต่เตี้ย
อ๋อ เขาเรียกต้นอะไรครับ
ต้นอะไรที่เขาใส่ต้มปลามันจะออกเปรี้ยวๆอะไรเนี่ย
อืม อ๋อมีแสงอาทิตย์ด้วยครับ
ครับผม ใช้พลังแสงอาทิตย์ ปลูกกล้วยต้นน้อยๆออกลูกดี
อืม อันนี้ก็เลี้ยงปลาครับ
เลี้ยงปลาครับนั่นก็ปลา
โอ้
อันนี้โตแล้วปลาดุก 7-8 โลแล้วบ่อย
อันนี้ตาดูแลคนเดียวเหรอครับ
ดูแลคนเดียวกลางวันกลางคืน
อาจารย์
อาจารย์แกไปสอนบิโนเด็ก ไปเล่นบิโน
อ๋อ
สอนเขา ต้นน้อยๆออกลูกเลย
โอ้นี่ต้นกล้วยแค่นี้ออกลูกเลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้โห
กินไปหลาย
ต้นพันธุ์อะไรครับทำไมมันออกลูกเร็วจังเลยครับ
ซื้อมาต้นละ25 บาท ต้นน้อยๆเองเนี่ยทำศอกเนี่ยก็มีลูกแล้ว
อ๋อ
นี่เดินเข้าไปกันได้เดินไป
ครับ เป็นพันธุ์อะไรครับ
เขาเรียกพันธุ์ไอ้แบบออกก่อนนะ
อ๋อ อันนี้ก็เลี้ยงปลา
ปลาครับอันนี้ปลาบ่อใหญ่ อันนี้ใหญ่แล้ว
โอ้ ปลาหลายบ่อ
กำลังต่อรองกันอยู่ นะครับปรากฏ
ปรากฏ
ครับปรากฏอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ อันนี้ต้นยางนาใช่ไหม
ยางนาครับ
อ๋อ
นี่ก็ ปีต่อไปถนนจะออกตรง
อ๋อ
อันนี้ตัดไปแล้วกำลังจะออก
อันนี้ อันนี้ตัดเครือออกเครือแล้วเหรอครับ
ตัดไปแล้วแล้วก็กำลังจะออกใหม่
อ๋อ นี่ครับต้นกล้วย
กำลัง
ต้น
จะนั่น
ต้นแค่นี้นะครับ ออก หน่อออกลูกแล้ว
ถนนเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
ถนนปลาออกไปก็อยู่ เป็นทุ่งนา
ครับ
ทีนี้ออก
เป็นไงครับตาการทำเกษตรนี่เหนื่อยไหมครับ
ดีครับผมว่า
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
ไม่เหนื่อยเนาะ
ครับ
มันมีความสุขมากกว่านะตา
ต้นไม้ไผ่ ครับผม อยู่ตรงนี้มาตรงนี้ทำมาประมาณ4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วครับ
ครับผม
อืมก็เก็บรายได้ขายทุกวันประจำ
ครับผม
มีรายได้ทุกวัน
แล้วมะพร้าวนี่กำหนด3 ปี ผักหวานก็3
อ๋อ
ปีผักหวานนี่ถ้าโตมาประมาณ3 ปีนี่ผักหวานเริ่มใหญ่แล้วโล400 500อ่ะ
โอ้โห
ไอ้นั่นใบมันอ่ะ
ครับ
เฉพาะใบนะ ใบมันแพง ตะไคร้เราปลูก ของพวกนี้ก่อนพวกตะไคร้พวกอะไรเราปลูกหมดเลยอ่ะ
ครับ พวกพันธุ์ต้นไม้ต้นมะพร้าวพวกกล้วยพวกนี้ได้มาจากไหนครับพวก
นี่ผมเอามาจากโคราชครับ
อ๋อ
มะพร้าวโคราชมะพร้าวนี่เพาะเอง เราซื้อพันธุ์ซื้อเม็ดไอ้เม็ดมันมามะพร้าวนี่
อ๋อโอ้ดอกกระเจียว
เดี๋ยวจะพาไปหวานนี่ต่อไปนี่
โอ้ดอกกระเจียวสวยมาก
แฮก ดื้อแท้เลย
<laughs>
เนี่ยผักหวาน
อืมอ่ะ
ปลูกทุกอย่างอ่ะ
ครับ
พวก หวานกำลังงามกำลังสวย
ตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผม64ครับ
โอ้64ยังแข็งแรงเลย
ครับผม มีมดแดงอยู่ตามโคนตามอะไรนี่ก็ มันจะกัดรากขาดหมด
อืม ครับ อันนี้ต้นมะขามป้อม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ใช่อันนี้สวยงาม
อ๋อต้นสวยงาม
ลูกใต้ใบ
อ๋อ เป็นสมุนไพรใช่ไหมครับ
สมุนไพร
ชื่ออะไรนะครับ ลูก ลูกใต้ใบ
ลูกใต้ใบลูกมันอยู่ใต้ใบนี่ นะอยู่ใต้ใบ
อืม อันนี้เป็นสมุนไพรใช่ไหมครับ
พวกสมุนไพร
อ๋อนี่ลูกใต้ใบ
ต้นมะม่วงอยู่ชายนี่เดี๋ยวผมจะเอาออกหมด เพราะถ้าลงน้ำใบมันลงน้ำมันจะเสีย น้ำจะเสียเลย
อ๋อ น้ำเสียใช่ไหมครับ
น้ำเน่าอ่ะเพราะว่ามันมียาง
อ๋อ
ปลูกเยอะถ้าเราปลูกแค เราปลูกแคปุ๊บ เราก็เอาต้นเอานี่เสริม
ทกลก
ไม่ใช่เขาเรียก ไอ้ลูกรถอ่ะ
ลูกอะไรนะครับ
เสารถน่ะ
อ๋อสวรส อืม
มัน
อ๋อเอาเสริมทุกต้นเลยใช่ไหมครับ
งาม ไปทุกต้นอ่ะเรื่อยๆอ่ะ
เออ
ปลูกไว้พลานั้นมันเหลืองแล้วปั๊บคนเขาจะเข้ามาเองมาซื้อ
ครับโอ้
โล 35 บาท ถ้าเราไม่ใส่ถุงเวลามันร่วงเราไม่รู้ไง
ครับ
ต้องห่อถุงไว้ แอร์ไอ้นั่นนะครับ นี่กำลังจะมีลูกกำลังจะออกลูก
อืมสวรส
ออกดอกแล้วก็เป็นลูกเลย ผมเก็บขายไปเป็นร้อยกว่าลูกแล้ว
สับปะรดเหรอครับ
ครับ
นี่แค่สองต้นนะครับ
โอ้นู่นไงหนึ่ง
อ๋อ
รอบ
ขายตลาดเหรอครับ
เขามาเอาเลยเขามาเอาในสวนที่เขามาดูเขามาถ่ายเขาอยากกินก็เรื่องของเขา
อืม อืม
ผมว่าโอเคตามบายเลยเอากินเถอะหรือว่า พวกผักพวกอะไรนี่อยากกินเขาเข้ามาดูเชิญเก็บเอาเลย
ครับ
แต่ว่าผู้หญิงถ้ามีเมนเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยผมจะไม่ให้เก็บเลยต้นไม้
อ๋อ
ผมจะเก็บให้ ผมกลัว
เป็นเคล็ดลับใช่ไหมครับเคล็ด
เคล็ดลับผมกลัววันนั้นเก็บไอ้นั่นผมไอ้ ผักไอ้ ผักชีอ่ะ
ครับ
ตายหมดเลย
<laughs>
ผมไม่ให้เก็บผู้หญิงไม่ให้เก็บ
ครับมันเป็นเคล็ดนะ
ครับผม ผม
อ๋อ อันนี้เป็นโรงเพาะ
ครับผม
โรงเพาะชำอันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นหมากครับ
อ๋อเพาะหมากด้วย
ทุกอย่างนี่มะพร้าว
อันนี้มะพร้าวพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ ข้าวน้ำหอมพันเตี้ย
มะพร้าวน้ำหอม โอ้กำลังเพาะเองนะครับล่ะ
ครับ องุ่น
อันนี้ต้นองุ่นนะครับ
เพาะเอง
โอ้อันนี้ต้นองุ่น โอ้เอามาจากไหนครับต้นนี้
นี่เพาะเองเราเอาไดนี่มาเฉยๆแล้วมาเสียบ
เพาะเอง อ๋อ
มาตอน
ครับ
เอง
อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะครับ
ครับ มะพร้าวนี่ก่อนปลูกนี่ต้องแช่น้ำสักก่อนแช่น้ำสักอาทิตย์แล้วเราค่อยมาปลูก
ครับ อันนี้ขายด้วยใช่ไหมครับนะ
ขายด้วยครับ
ใครสนใจต้นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยก็ มาติดต่อคุณตาได้นะครับ นี่ครับตาเพาะเอง อยู่เมืองบุรีรัมย์นะครับ อยู่ตำบลชุมเห็ด
มีทุกอย่างขายทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับพวก ผักมีแต่สมุนไพรครับปลอดสารพิษ ดอกแคก็มีทุกอย่างครับ ปลูกทุกอย่าง ที่กินได้ สมุนไพรสำหรับใครที่เป็นโรค
ไข่
ไขข้อนะครับ
ตะไคร้ใบเตยมีหมด
ครับ คุณตามีสูตรลับนะครับ
นี่ผมบวม
ช่วยรักษาไขข้อ
หายแล้วนี่
ครับนี่คุณตาบอก
ตอนแรกบวมจนหายอยู่นี่
อ๋อเป็น
ไขข้อไงไขข้ออักเสบ
ไขข้อ เป็นไขข้ออักเสบเดินลำบากลุกลำบาก
เดินลำบากนี่หายแล้วนี่
ครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้บอกคุณตาบอกสูตรนะครับเคล็ดลับ
สูตรก็มีใบเตย3 ใบแล้วก็ตะไคร้
ใบเตยสามใบตะไคร้
5 ต้น
ตะไคร้ห้าต้น
ทุบ
ครับทุบ
ไอ้นั่นใบเตยหั่น
ครับ ใบเตยหั่นหั่นแล้วก็
ใส่น้ำให้มันกินได้หมดวันน่ะน้ำ
ทุบทุบใส่น้ำ อืมต้อง
กะให้กินได้หมดวัน
เราก็ต้มต้ม
ต้มต่อ
ต้มนานไหมครับ
ก็15 นาที
ต้ม15 นาทีครับ
แต่ต้องเปลี่ยนทิ้งนะ
ครับ
กินหมดแล้วก็ต้องเช้ามาเราก็เปลี่ยนใส่ตัวนั้น
อืม
เอาใหม่
ครับ
ยาอย่างดีเลยผมโอ้สุดยอดเลยหลายคนแล้วแถวเนี้ยผมให้ไปบอกสูตรเขา
ครับเป็นยาอย่างดี อืม ครับ
ผมไม่หวงวิชาไม่หวง
ครับ
ที่นี่ก็ไม่เคยหวงเงินผม มีไม่อดหรอกทุกอย่าง
ครับ
อันนี้กะเพราใหญ่
อ๋อนี่กะเพราใหญ่
กะเพราใหญ่ลูกใหญ่ใบมันใหญ่
นี่ครับดอกแคใครที่สนใจนะครับ ผักสมุนไพร เพื่อสุขภาพนะครับมีทุกอย่างครับที่นี่
นี่มาตรงตะไคร้มาเลย
ครับ
ขายให้หมด
ตะไคร้ มีหมด นี่ครับมะพร้าวกำลังเพาะเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ อยู่ในเมืองบุรีรัมย์นะครับ
จะเป็นต่อครับ
ครับนี่ต้นองุ่นก็มีนะครับต้นองุ่น
แบบตอนเลย แบบตอนน่ะ
คุณตา
มันเป็นลูกเขียวแล้วเรามาตอนผสมเป็นลูกแดง
ตอน ขิงด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับขิงอันนี้ กระชายใช่ไหม นี่ครับขิงกระชาย ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับอยู่ในเมืองบุรีรัมย์นะครับ ครับก็ขอขอบคุณตามากครับวันนี้ครับ